สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดต ไอ จี ของคุณแอฟ ทักษอรนะครับมาดูรูปน่ารักน่ารักของน้องปีใหม่กันเลย นี่ครับ นี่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 ดูโพสต์นี่ นี่ครับอันนี้ก็เป็นอ่ะดูรูปนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็น น้องปีใหม่นะครับ อ่าแล้วก็ คุณแอฟ ก็ได้แคปชั่นว่า คุณตาวันชัยอาจารย์ที่เคารพรักของปีใหม่และแอฟขอบคุณในความรักความเมตตาที่อาจารย์มีให้ครอบครัวเราเสมอมาค่ะ นี่ครับ มาดูนี่ครับรูปนี้ครับ นี่เป็นไงครับ เป็นไงเป็นไง เออรูปนี้เป็นไงครับ ลองดูรูปอื่นกันดูนี่ เผลอเผลอรูปมุมเผลอครับน้องปีใหม่มุมเผลอ นี่ครับ อืม เมื่อผมใหม่น่ารักจังเลยครับ พร้อมกับแคปชั่นว่าวันนี้หนูปีแฮปปี้แต่งตัวเป็นฝาแฝดกับคุณแม่โอ้นี่ครับ แต่งตัวฝาแฝดกันนี่ นี่ครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะมาอัปเดตมาบอกเล่าให้พวกท่านได้ฟังกันอีกนะครับอ่ะสุดท้ายครับสุดท้ายวันนี้ก็ขอให้กดไลค์กันด้วยนะครับแล้วยังไงก็เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันแต่จะเป็นคลิปวิดีโออะไรกันนะเนี่ยก็คอยติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ผมนักข่าวอินดี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อืมน่ารักจริงๆ